ตัวแทนสื่อมวลชนด้วยนะคะ ท่านที่สี่นะคะ คุณสุมารยาจันทรวงศ์นะชุมชนชาวดิน ชุมชนสะพานแดง ชุมชนร่มรื่นพัฒนา ชุมชนวัดอีกสองรางวัลนะคะ จะได้รับรางวัลละ หนึ่งพัน บาทนะคะ พร้อมทั้งขันน้ำและพานรองเช่นกันนะคะ